ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่แสมสารนะคะ เช้าเช้ารถก็จะค่อนข้างโล่ง ช่วงเช้าน้ำลงนะคะ จังหวะที่เราไปทำให้เราต้องอาจจะต้องเดินขึ้นเรือไต่นะคะ ก็เตรียมความพร้อมถอดรองเท้าถุงเท้านะคะ เพื่อไม่ให้เปียก ขณะที่เราลงเรือทั้งวันนะคะ แต่ไม่ลำบากเลยสำหรับ คนที่มีใจอยู่แล้วนะคะลำบากแค่ไหนก็ต้องไป กายพร้อมใจพร้อม หมึกพร้อมหรือยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวต้องรอติดตามชม
อ่ะ ฮึบ
โอเค
เรือไต่ค่อนข้างกว้างมากนะคะ สำหรับ
หน้าขาวโบ๊ะ
มาสามคนนี่สบายๆเลยค่ะเอนหลังยืดขาได้สบายสี่คนก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ
หน้าขาวโบ๊ะอยู่ชายเรือ มาถ่ายพี่ถ่ายพี่ ถ่ายพี่
เรือค่อนข้างกว้าง
นี่เรามา test ระบบ แจ็คเวย์ซีรีส์ใหม่ ดูผลงานกัน
เก็บทุกซีซั่น นี่
หลังจากที่ไต่ ขับเข้าหมายนะคะ เราก็มาเตรียมอุปกรณ์ โยที่เราใช้วันนี้ก็จะมีแจ็คเวย์นะคะซีรีส์ใหม่ จากนั้นพอถึงเข้าหมายเราก็ สวบเลยค่ะ เจิกเจิกเจิกไป จังหวะเจิกได้ สามสี่ ไม้นะคะ ก็ เราอาจจะมาเช้าไปหมึกยังไม่ตื่นนะคะ แล้วก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆสายๆหมึกน่าจะมีตัวค่ะ
โอ้ย่า อ้าวใช่เหรอคะ
พอช่วงเข้าสายๆนะคะหมึกเริ่มรำคาญก็งับโยเข้าให้แล้วค่ะ มาแล้วนะคะ เปิดบินแล้วรอบนี้
โอ้เวงเซลฟี่อันนี้เช็คอินตัวแรก
นั้นด้วยความที่เราตื่นเต้นนะคะหมึกตัวแรกก็ถ่ายรูปกันมั่วตัวกันไปหมดเลยค่ะ
แจ็คเวย์ทำงานแล้ว
ไม่พอใจนะคะ ก็ยังถ่ายกันต่อ หมึกน่าจะว่ายหนีไปหมดแล้วค่ะ จังหวะนี้ จากนั้นไต่ก็เก็บเข้าห้องหมึกเป็นเลยนะคะ แล้วก็สวบกันต่อได้เลยค่ะ หมึกน่าจะหายไปแล้วค่ะ ตอนนี้
มาเรื่อยๆเรื่อยๆหมุนมาสิ
ทันใดนั้นมาอีกแล้วค่ะ นี่คุณแม่นะคะ ตกหมึกครั้งแรก หมึกตัวแรกในชีวิตเหมือนกันค่ะ
โอ้ ยกเข้าไม้เรือยกเข้าไม้เรือ
กับเรือไตตู่แสมสารนะคะมาแล
อ่าโอเค้
ว
สงสัยจะเป็นหนึ่งในนั้นแล้ว
นะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เย้
หนึ่ง หนึ่ง
ดูแม่เพิ่งลงเอง
ก็ไม่แพ้กันนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
หย่อนเป็นกิน หย่อนเป็นกินเลยค่ะ
อ๋อคันนั้นเขาคันนั้นเขาก็เฮ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไอ้หมดเยอะป่ะ
อ่า ไม่มีใครยอมใครนะคะ น้องวิวก็เอาขึ้นมาเหมือนกันนะคะโอ้โหแต่ไซส์สวยมาก
บอกแล้วสีส้มสะเทือน
เอ๊ะอยู่ไหนวะ หมึกอยู่ไหน
ใช่
หมึกอยู่ไหน
ใช่หูดำมาเลยดำมาเลยชัวร์
หมึกอยู่ไหน
ดีใจด้วย
ไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ
ว้า
มาแล
ว
ยกกัน้ขึ้น
ว
อืมส่งไม้ติด
เจ๋งว่ะ
ตัวเท่าหน้า
เออ
นี่ไซส์สวยนะคะ
ครับ
ทุกๆขนาดไซส์นี่
เดี๋ยวตุ๊บ
พอดีกินทุกตัวเลยค่ะ ได้ตึงมือกันนะคะ
ดันแรงเหรอ
เออมันตื้อเกินไป
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่ะ
นั้นเราก็เจอไซบอสนะคะปะการังนะคะ ไซบอส ไม่ใช่หมึก
ถ้าใช่นะมีไซส์เลยเนี่ย
สองต้นเลยอะ
สองต้นเลย
เอาแม่งกลับไปเลี้ยงปลาเลยดิไปไปใส่อ่างปลาเลย
เห็นหนวดริมแล้วเห็นหนวดริมแล้ว
ทันใดนั้นก็
เอาแย้หนวดเดียวด้วย
หมึกจับอีกแล้วค่ะ วันนี้แจ็คเวย์ทั้งวันเล้ยนะคะ
โอ โอ้โห
แจ็คเวย์สีฟ้าข้างเหลือง้นะคะ
เย
ซีรีส์ใหม่
มาคนเดียวเดี๋ยว
ก็ ทำงานประสบความสำเร็จนะคะ
อ่า เออ ไซส์สวยเลยโอเค
ก็เอาขึ้นไม่พักกันเหมือนกันค่ะ จังหวะนี้สาวได้สาวเอาเลยนะคะ หมึกกำลังเข้าค่ะ
อืมยังดีนะแม่ยังเอาขึ้นมา
สายสวยโอ้
โอ ย
เดียวขึ้นอีกแล้วค่ะ ขึ้นอีกแล้ว ต่อเนื่องเลยนะคะ
สวย โอเค
มา
คุยไปไกลเลย
น้ำประมาณโลครึ่ง
คุยไปไกลเลย
มาอีกแล้วค่ะ
น้ำสองโลสี่
หมึกไม่ใหญ่นะคะ แต่ติดขี้โม้ไปหน่อยค่ะ
อ่าถ้ามาเป็นปะการังนี่กูฮาอีกนะ ตรงนี้กูเปิดเบียร์กินตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้ว
ใหญ่อยู่
โอ้ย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 
ใหญ่อยู่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย มามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวย
อุ๊ยว้าย
สวยสวย
อื้อ
ว้
สีฟ้าทำ
หือ
าย
งานทั้งวันเลยนะคะ
ใหญ่กว่าหน้าอีกแล้ว
สวยงามสวยงาม
แจ็คเวย์สีฟ้าข้างเหลือง
ตัวผู้ดีกว่า
นะคะ
เออหมด
หนวด
อ่
เลย
เราก็ได้กันต่อเนื่องเลยนะ
า
เออหมดเลย
คะใกล้จะกลับบ้านแล้วหมึกก็ยังจับ
ครับ ก่อนกลับ
ไม่หยุดเลยนะคะ
คะแนนก่อนกลับ
แต่น่าจะเมื่อยมือแล้วค่ะเนี่ยจะต้องเก็บของตัวเองแล้วก็เก็บของลูกค้าอีกนะคะเข้าห้องหมึกเป็น
ปาล์ม มีปาล์มด้วยโทษนะคะ อ่ะโอเค
หมึกสดๆเราจะกลับไปทำซาซิมิกินที่บ้านนะคะมาดูกันว่าจะรอดชีวิตกี่ตัว
โอ้ตัวดำปื้อเลย
ใส่ไปเจ็ดตัวนะคะทั้งหมด
อืมของแท้
เราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ
ของแท้ต้องดิ้นได้
จากนั้น เราก็มาชมผลงาน นะคะผลงานทั้งหมดที่เราได้วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไข่กี่ตัวบอกกระทิบกำลังหาอยู่ ดูไปดูไป กำลังหาเบอร์
สวยๆเลยค่ะ
ไต่ก็ได้เรียบเรียงจำนวน
ไอ้ที่ตัว น่าจะเข้า
หมึก ผู้รอดชีวิตและไม่รอดชีวิต กับได้ปลานิดหน่อย ช่วงเวลาว่างคุณแม่ก็จะตกปลารอ ช่วงที่ว่าหมึกหายตัวนะคะ พอได้กับข้าวค่ะทริปนี้ กับข้าวแบบกินเป็นอาทิตย์อะค่ะ
ได้แล้ว นี่เอามั่งเอามั่งเอามั่ง เสื้อส้มสาวมาแล้ว ไตเหรอแม่นึกว่า ลูกเหลือไอ้ลูกเช่า
เราเรียกมืออาชีพ
โอ้ย
เหมือนเขามาหากันเองก็ไม่รู้
พื้นที่จะไม่พอวางแล้วเนี่ย
เก็บเท่าไหร่ก็
บอกแล้วนี่ขนาดสวนตอนนี้เขาไม่ได้ตั้งใจตกเลยนะ
ยังไม่หมดสักทีนะคะในถัง
แม่ได้ตัวนิวได้สองอ่ะ
ไต่บอกเมื่อยมือแล้ว
เอามันรวมด้วยนะเป็นสาม
แต่ปลานี่ของแม่หมดเลยนะ
เออกัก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 
ผลประกอบการวันนี้เป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งนะคะกับครั้งแรก
โอ้
นะโหย
ออกเรือตกหมึก
แพ้
ไอที่หก
เต็ม
ห้าสิบ
สิบ
วันแปดชั่วโมงนะคะ
แปด
ไอที่หกสิบเออที่ชนะสองคนนี้ชนะ
จะทาย จะทายห้าสิบเก้าอยู่แล้ว
ปวดแขนสุดๆทริปนี้
แต่แต่แม่ทายว่าห้าเอาละว่ามันก็อยู่ในกลุ่ม
หลังจากที่ไต่บอก
โอ
ที่แบบ
ห้าสิบ้เก้าตัวซึ่งเรา
ย ห้าสิบเก้า
ยังไม่พอใจนะคะก็งัดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งจนได้หกสิบตัวนะคะทริปนี้ทั้งหมด หกสิบตัว นะคะ
เนี่ย
ถือว่าเป็นเลขที่สวยเลย
สาวเนี่ยสาวเนี่ย
แล้วก็เราใส่ออกไปเจ็ดตัวนะคะรอดชีวิตแค่สองนะคะ เนื่องจากออกซิเจนเรามันค่อนข้างเล็ก นะคะนะกับขนาด ที่ใส่มาค่อนข้างเล็กเหมือนกันค่ะ สดๆแล้วก็เอากลับมาทำซาซิมิกินที่บ้านด้วยนะคะ ถ้าซื้อที่ร้านคงจะหลายบาท แต่ถ้าทำเองออกเรือก็หลายบาทเหมือนกันค่ะ เมนูวัตถุดิบหลักของเราวันนี้นะคะ ก็หมึกสดๆ เราก็ต้องทำอาหารสดๆกิน หมึกนึ่งมะนาวกับหมึกซาซิมินะคะ วันนี้มื้อเย็น ผลงานภาพนะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจอย่างมากเลย ทริปหน้ารอบสองมีอีกแน่นอนนะคะ ไต๋ตู่แสมสารนะคะ
She moves like a map with no border,
ประทับใจ สุดๆ ไต่เก่งมากค่ะ
a whisper caught in the wind.
หมายไหนหมึก หมด ย้ายหมายทันทีนะคะแนะนำ
I see her boots at the corner cafe,
เลยไต๋ตู่แสมสาร ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่
with a notebook
นะคะ
and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves
น่าจะใช่เอา
keeps pulling at my chain.
มาว่ะ อุ้ยมาว่ะ
โอ้ย
เอ้ย
Oh, traveler,
ใหญ่เอ้ยตัวเท่าๆเมื่อกี้เลย
เอ้ยมาว่ะ
ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อย
you carry the sun in your stride,
โอ้ยตัวที่สอง มาคนเดียวเหรอ
leaving behind
อุ้ยโทษค่ะ อุ้ยโอเคทั่วหน้าทั่วหน้าทั่วหน้า
what I hold inside. If I don't ask your name today,
เรียบร้อย
I may never get the chance to walk beside a woman.
เอาไปไหนอะแม่
กระเป๋ากลัวเปียกน้ำเปียกน้ำไหม
She hums a tune.